4 สิ่งที่คุณควรรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินว่าคุณควรทำอย่างไร ถ้าคุณต้องการเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนมั่งคั่ง สิ่งที่จะนำมาแบ่งปันนี้แน่นอนค่ะว่าจะนำมาจากหนังสือนะคะ ที่เกี่ยวกับการเงินนะคะ 4 สิ่งที่คุณจะต้องรู้และทำตัวเองให้เก่งด้านนี้นั่นก็คือ 1. การหาเงินให้เก่งค่ะ การหารายได้เข้ามาทำให้เรานั้นมีทรัพย์สินเพิ่มพูนขึ้น มีเงินเพิ่มขึ้น อย่างที่2ค่ะนั่นก็คือการที่คุณจะต้องเก็บเงินเก่งค่ะ เก็บเงินในที่นี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นการออม การเก็บในรูปสินทรัพย์ การเก็บในรูปของการลงทุนต่างๆ อย่างที่3นะคะนั่นก็คือการที่คุณจะต้องใช้เป็นค่ะ ใช้ในที่นี้คุณจะต้องรู้ว่าอะไรจำเป็นอะไรคือสิ่งที่ต้องการ หรืออะไรเป็นสิ่งที่แค่ความสนองความอยากของคุณเฉยๆ อย่างที่4นะคะนั่นก็คือในเรื่องของการรักษาค่ะ การรักษาเงินนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะมันจะช่วยให้คุณนั้นสามารถเป็นเศรษฐี และเป็นคนที่มั่งคั่งได้ เพราะฉะนั้น4สิ่งนี้นำไปใช้นะคะ เพื่อการเงินของคุณค่ะ